สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวแกะเขาเหล็กพันนักสู้ที่อาจถูกปรับตกชั้นดาร์บี้เคาน์ตี้ มันเป็นเกมที่สุดจะบ้าคลั่งนะครับนี่คือการให้สัมภาษณ์ของเวนรูนี่พร้อมกับรอยยิ้มหลังเกมที่ดาร์บี้เปิดไพรพาร์คไล่ตามตีเสมอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปได้ 3-3 ในช่วง 12 นาทีสุดท้ายของเกมนะครับทำให้ดาร์บี้ของรูนี่เนี่ยอยู่รอดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพได้แบบหวุดหวิดซึ่งมีแต้มเหนือวีคอมวันเดอร์เลอร์เพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นนะครับซึ่งวีคอมเนี่ยอยู่ที่ 22 ส่วนทางด้านของดาร์บี้เนี่ยอยู่ที่ 21 รอดตกชั้นแบบเฉียดฉิวมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าก่อนเกมการแข่งขันเกมสุดท้ายเนี่ยโซนหนีตายสู้กันได้อย่างดุเดือดมากๆนะครับเพราะว่ายังไม่มีทีมไหนตกชั้นอย่างเป็นทางการเลยณตอนนั้นนะครับแล้ววีคอมเนี่ยเป็นทีมที่เสียเปรียบสูงที่สุดเพราะผลต่างประตูได้เสียเนี่ยเป็นรองเกือบ10ลูกพวกเขาต้องชนะมิดเดิลสโบให้ได้แบบกระจุยหลุดลุ่ยเลยนะครับแล้วก็ลุ้นให้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั้นเอาชนะดาร์บี้แล้วก็โรเตอร์แฮมเนี่ยต้องมาชนะคาร์ดิฟซึ่งถ้าพูดกันตามทางปฏิบัติแล้วเนี่ยวีคอมน่าจะตกชั้นไปแล้วนั่นเองส่วนนั่นของวีคอมเนี่ยมี 40 แต้มแล้วก็ผลต่างประตูลบ 33 นะครับ อีก 3 ทีมที่เหลือครับดาร์บี้เนี่ยมี 43 แต้มผลต่างลบ 22 รอตเทอร์แฮม 41 แต้มผลต่างลบ 16 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั้นมี 40 แต้มผลต่างลบอยู่ 19 นะครับนี่คือสถานการณ์ก่อนเกมการแข่งขันเกมสุดท้ายของเดอะแชมเปี้ยนชิพจะเริ่มขึ้นนะครับซึ่งรอตเทอร์แฮมเนี่ยไปเยือนคาร์ดิฟถ้าพวกเขาชนะได้สำเร็จในเกมนั้นและอีกคู่ดาร์บี้ไม่ชนะพวกเขาจะรอดนะครับแล้วคราวนี้ครับมาดูถึงคู่นี้กันบ้างครับดาร์บี้ของรูนี่เจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับนัดนี้เนี่ยทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั้นต้องการจะชนะอย่างเดียวและลุ้นให้โรเตอร์แฮมนั้นไม่ชนะขณะที่ดาร์บี้ของรูนี่เนี่ยคือห้ามแพ้เลยนะครับเกมนี้แพ้ไม่ได้เพราะว่าผลต่างเนี่ยเป็นรองเชฟฟิลด์เวนส์เดย์และต้องมีผลการแข่งขันไม่ด้อยและก็ไม่น้อยไปกว่าโรเตอร์แฮมนะครับเป็นสถานการณ์ที่พัวพันลุงตุงนางกันเต็มไปหมดนะครับแต่สุดท้ายครับดาร์บี้ของรูนี่เนี่ยยันสกอร์ไว้ได้ที่ 3-3 จนจบเกมการแข่งขันนะครับรูนี่เนี่ยหายใจโล่งอกดาร์บี้คาร์ตี้รอดตกชั้นแบบหวุดหวิดโคตรดราม่าทีมที่ ตกไปสู่ลีกวันคือวีคอมรอตเตอร์แฮมและก็เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปในที่สุดนะครับแหมอะไรมันจะลุ้นกันขนาดนั้นนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูเรื่องราวของแกะเขาเหล็กทีมนี้กันนะครับเพราะทีมนี้เนี่ยเคยขึ้นมาโลดแล่นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วยุคหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะบอกว่าเพราะอะไรล่ะทำไมดาร์บี้ถึงมีโอกาสถูกปรับตกชั้นไปติดตามกันท้ายคลิปนะครับผมย้อนกลับไปครับในซีซั่น 1995-1996 นะครับจิมสมิธกุนซือของดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยได้พาแกะเขาเหล็กทีมนี้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์ของสโมสรครับดาร์บี้เนี่ยจบที่ 2 ของดิวิชั่น 1ทำให้ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นตามซันเดอร์แลนด์ขึ้นมาส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยที่ชนะรอบเพลย์ออฟคือเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ดาร์บี้ทีมนี้เลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยก็คือดีนสเตอร์ริชนะครับชื่อคุ้นๆใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นลุงของเดนิเอลสเตอร์ริชนั่นเองครับซึ่งดีนสเตอร์ริชนั้นถือว่าเป็นดาวยิงคนสำคัญของดาร์บี้มากๆในยุคนั้นทำไปถึง 20 ประตูครับรวมไปถึงตัวแกนของทีมเนี่ยอย่างอีกอร์สตีมัชลีคาสลีก็ช่วยให้ดาร์บี้ทีมนี้เลื่อนขึ้นชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะครับผมหลังจากที่ดาร์บี้เนี่ยตกชั้นลงไปในดิวิชั่น 2 ในปี 91-92 พวกเขาเนี่ยก็หายไปจากลีกสูงสุดเลยนะครับและพอขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในปี 1996-1997 นะครับจิมสมิธเนี่ยได้เสริมแข้งตัวหลักเข้ามาเพิ่มเพื่อที่จะให้ดาร์บี้ทีมนี้อยู่รอดบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ตินเทเลอร์จากวีคอมนะครับมาริซิโอซาริสจากลีกของคอสตาริกาเช่นเดียวกับปาโลวันโชเป้ครับดึงมาร์ทภูมิครับผู้รักษาประตูชาวเอสโตเนียมาจาก FC ฟลอราครับดึงพอลแมกกรามาจากอาร์เซนวิลล่าพอลปาร์เกอร์จากแมนยูครับคริสเตียนเดลี่จากดันดียูไนเต็ดยาคอบบราวเซนจากซิเคบอกในลีกของเดนมาร์กนั่นเองนะครับและปีนี้ครับดาร์บี้ของพวกเขาเนี่ยจบที่ 12 ของตารางอยู่รอบบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะครับและจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็กลายเป็นทีมที่เป็นขาประจำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและจิมสมิธนั้นทำให้ดาร์บี้จบที่ 8 มาแล้วครั้งหนึ่งครับในปี 1998-1999 นะครับในช่วงนั้นเนี่ยพวกเขาผลงานดีและก็อยู่ยาวๆเลยนะครับมีแค่ผลงานดีมากมายไม่ว่าจะเป็นมาร์ทภูมิครับนายทวารสุดหนึบดีออนเบอร์ตันมาคอมคริสตี้ปาโรวันโชเป้ฟาบริโอลาวานเนลลี่นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยในปี 2001-2002 ดาร์บี้ทีมนี้ก็ผลงานร่วงลงแล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมถึง 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นจิมสมิธถูกปลดออกไปเป็นโควินทรอตมาคุมแป๊บหนึ่งแล้วก็เป็นจอห์นเกเกอรี่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถดึงดาร์บี้ทีมนี้หลุดจากโซนตกชั้นได้นะครับสุดท้ายเนี่ยแกะเขาเหล็กต้องตกชั้นลงไปและคราวนี้เนี่ยพวกเขาต้องตกไปถึง 5 ปีครับจนกระทั่งในปี 2006-2007 นะครับบิลลี่เดวิสนะครับพา ดาร์บี้ทีมนี้เอาชนะเวสต์บรอมได้ 1-0 ในรอบเพลย์ออฟและก็ดาร์บี้เนี่ยขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะครับในปี 2007-2008 และการกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกคราวนี้ครับของดาร์บี้เนี่ยก็ได้มีการสร้างประวัติศาสตร์ที่ดาร์บี้เองก็ไม่อยากจดจำนั่นเลยครับนั่นคือการตกชั้นที่ผลงานย่ำแย่ที่สุดนะตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมานะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยชนะได้เพียงแค่1เกมเสมอ 8 แพ้ 29 ยิงได้เพียงแค่ 20 ประตู เสียไปถึง 89 ประตูนะครับและเก็บแต้มไปได้เพียงแค่ 11 แต้มเท่านั้นนะครับและทีมที่โชคร้ายครับที่แพ้ต่อดาร์บี้1ทีมเท่านั้นคือนิวคาสเซิลครับแพ้ไป 1-0 ในฤดูกาลนั้นและจากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับดาร์บี้เนี่ยก็ตกชั้นลงไปแบบไม่เคยขึ้นมาได้อีกเลยนะครับผม โดยดาร์บี้นะครับมีโอกาสที่เกือบที่จะกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้ถึง 4 ครั้งครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ผ่านรอบเพลย์ออฟนะครับในปี 2013 ถึง 2014 เนี่ยสตีฟแมคคาเรนครับก็ไปแพ้ต่อ QPR ในรอบชิงไป 1-0 ในปี 2015 ถึง 2016 ครับดาเรนวัตซอลนะครับกุนซือของดาร์บี้เนี่ยก็แพ้ต่อฮาวซิตี้ในรอบรองเพลย์ออฟไป 3-2 ในปี 2017 ถึง 2018 ครับแกรี่โรเวตครับก็แพ้ต่อฟูแล่มในรอบเพลย์ออฟด้วยกฎ away goal ไป 2-2 ในรอบรองในปี 2018 ถึง 2019 ครับแฟรงค์แลมพาร์ดทำทีมมาได้ดีเลยนะครับเกือบพาทีมกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้โดยมีการดึงผู้เล่นฝีเท้าดีๆเข้ามามากมายครับเมสันเมาส์แฮร์รี่วิลสันฟิกโยโทโมริแอชลีย์โคแอนดี้คิงแต่สุดท้ายครับดาร์บี้แพ้เกมรอบชิงเพลย์ออฟต่อแอสตันวิลล่าไป 2-1 จนกระทั่งในปีล่าสุดครับ 2020 ถึง 2021 นี้นะครับดาร์บี้อาการโคม่าจนเกือบตกไปสู่ลีกวันเลยนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลเพราะฟิลิปโคคูเนี่ยทำผลงานได้อย่างกระท่อนกระแท่นและก็แย่มากๆครับจนทางเมลมอริสครับเจ้าของทีมดาร์บี้เนี่ยทำการให้เวนรูนี่มาเป็นผู้จัดการทีมพร้อมกับแต่งตั้งผู้ช่วยอีก3คนครับคือเลียมโรซิเนียเชกิเฟนและก็จัสตินวอลเกอร์มาช่วยงานซึ่งตอนแรกเนี่ยรูนี่ไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับทำให้ตอนแรกเนี่ยทำทีมชั่วคราวไปก่อนแต่พอรูนี่นะผลงานได้น่าประทับใจระดับหนึ่งทางเมลมอริสเนี่ยจึงประกาศแต่งตั้งรูนี่เป็นกุนซือแบบถาวรด้วยสัญญา2ปีครึ่งและรูนี่ครับก็พยายามฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างครับเพื่อที่จะให้ดาร์บี้ทีมนี้รอดตกชั้นให้ได้และสุดท้ายรูนี่ก็ทำได้สำเร็จนะครับดาร์บี้สามารถรอดตายฉิวเฉียดในเกมสุดท้ายด้วยการมีแต้มเหนือวีคอม1แต้มเสมอกับเชฟเวสเดย์ไปได้ 3-3 ในช่วงท้ายเกมซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าซีซั่นหน้าเนี่ยรูนี่จะคุมดาร์บี้ทีมนี้เป็นอย่างไรแบบเต็มตัวแล้วนะครับในฤดูกาลนี้รูนี่จะพาดาร์บี้กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าและตลาดซัมเมอร์นั้นจะมีการเสริมทัพมาอีกไหมนะครับผม และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับผมที่ผมได้บอกเอาไว้ในหัวคลิปคือดาร์บี้มีโอกาสจะถูกปรับตกชั้นเพราะโดนตัดแต้มนั่นเองครับเพราะพวกเขาเนี่ยทำผิดโทษฐานละเมิดกฎ Financial Fair Play นั่นเองครับดาร์บี้เนี่ยที่ตกชั้นไปมีแต้มเหนือวิลคอม1แต้มใช่ไหมครับจริงๆคือรอดตกชั้นแล้วแต่ทาง EFL ครับได้ยื่นอุทธรณ์และก็ผลปรากฏว่าชนะคำตัดสินนั่นหมายถึงว่าดาร์บี้เนี่ยมีโอกาสจะถูกลงโทษตามความเหมาะสมซึ่งอาจจะเป็นรูปแบบในการปรับเงินไปจนถึงการหักคะแนนในซีซั่นนี้หรืออาจจะเป็นซีซั่นถัดไปและหากโดนซีซั่นนี้เนี่ยถ้าถูกตัดแต้มดาร์บี้จะตกไปสู่ลีกวันทันทีนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าดาร์บี้เนี่ยแต้มห่างกับวีคอม1แต้มถ้าถูกตัดแต้มอย่างน้อยคือ3แต้มแน่นอนครับถ้าโดนตัดอย่างน้อย3แต้มพวกเขาตกชั้นอย่างแน่นอนครับคิดเห็นยังไงกับดาร์บี้ทีมนี้คิดว่ามีโอกาสถูกปรับตกชั้นไหมคิดว่าแฟร์ไม่แฟร์ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับนี่คือสิ่งที่ Daily Mail นั้นได้ให้ข้อมูลออกมาเขาบอกแค่ว่า ทำผิดกฎ Financial Fair Play ไม่ได้มีการบอกมากกว่านี้ ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้ เดี๋ยวจะบอกใน community แล้วกันนะครับ คิดถึงดาร์บี้ทีมนี้ไหม ชอบนักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของแกะเขาเหล็กพันธุ์นักสู้ที่อาจถูกปรับตกชั้นดาร์บี้เคาน์ตี้เรื่องเด็ด 7 ยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ